นัดกันยามเช้าคุยกันเก้าโมง กับนานาสาระสิ่งรอบตัว ข่าวสารชาวเกษตรที่คุณและใครๆก็ทำได้ ในรายการคุยกันเก้าโมง ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางสถานีวิทยุมก.และเครือข่าย ช่วงสาระน่ารู้คู่ใจเกษตรกร
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่คุยกันเก้าโมงค่ะ ในช่วงสาระน่ารู้คู่ใจเกษตรกรนะคะ วันนี้มาทักทายกันกับคุณผู้ฟังเช่นเคยค่ะ บุญชริกาใจโกมุตนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ ช่วงต้นสัปดาห์นี้เราก็มาพูดคุยกับอาจารย์ทองธรรมดากัน อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะ ก็ช่วงนี้อากาศก็เริ่มที่จะมีความเย็นเข้ามานะคะ แล้วก็มีลมพัดมานะคะ อาจารย์ อากาศก็แห้งๆนิดหน่อยละค่ะ อาจารย์คะ แล้วก็อาจารย์ช่วงนี้มีแมลงศัตรูพืชเข้ามาด้วยเหมือนกันนะคะ สำหรับต้นพืชของเรานะคะ อาจารย์
ครับช่วงนี้เขาจะเรียกว่ารอยรอยต่อของฤดูกาลนะครับก็คือ
ค่ะ
ฤดูกาลที่มันจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปนะครับพอหมดฝนมันก็จะเข้าหนาวนะครับพอหมดหนาวก็จะเข้าแล้งหลังจากนั้นก็จะเป็นฤดูร้อนนะครับก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปนะครับทีนี้เนี่ยช่วงที่แล้วเนี่ยซึ่งเป็นฤดูฝนเนี่ยนะฮะหลายคนที่ปลูกปลูกต้นไม้ปลูกพืชผักต่างๆเนี่ยก็จะบอกว่าปัญหาเรื่องของแมลงจะไม่เยอะเท่าไหร่โดยเฉพาะช่วงที่ฝนตกติดต่อกันหลายๆวันนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยไฟไรแดงต่างๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีอ่าเพราะว่าแมลงมันก็เหมือนคนเนี่ยมันไม่มันไม่ชอบฝน
ค่ะ
นะครับ
อ่า
อ่านะฮะอันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่า ฝนที่ตกมาเปียกเนาะแมลงก็จะป่วยได้เหมือนคนเราเนี่ยฮะแต่ไปเปียกฝนบ่อยๆก็อาจจะป่วยได้นะครับทีนี้ช่วงนั้นน่ะแมลงจะไม่เยอะ
ค่ะ
อ่าบางคนก็เรียกว่าแมลงจำศีลก็ได้นะครับพออากาศเริ่มแห้งเริ่มลมลมหนาวเริ่มพัดจากภาคเหนือลงมาพัดจากจีนลงมา แมลงมากับลมนะครับแมลงไม่ได้บินมาได้มาถึงสวนเราได้นะครับเพราะว่าปีกมันนิดเดียวนะอย่างเพลี้ยไฟไรแดงเนี่ยเราต้องเอาแว่นขยายส่องถึงจะเห็นตัวมันนั้นต่อให้มันบินได้มันก็บินได้วันนึงไม่เกินร้อยเมตรหรอกนะครับแล้วพอมันจะบินมาถึงแปลงเราเนี่ยมันต้องใช้เวลากี่ปีช่วงอายุมันคงหมดก่อน
อืม
ฉะนั้นมันก็อาศัยลมพามานะครับฉะนั้นถ้าพี่น้องสังเกตว่าเนี่ยช่วงนี้มันจะมีลมเหนือพัดมานะครับหรือลมหนาวแต่พอลมหนาวอ่อนกำลังลมลมใต้ก็จะขึ้นมาปะทะ
ค่ะ
นะครับเนี่ยมันก็จะมีการพัดหวนไปหวนมาก็เรียกว่าลมหวนนะครับช่วงนี้ครับแมลงจะเยอะมาก นะครับแล้วยิ่งพืชที่ได้รับน้ำฝนก็จะแตกยอดอ่อน นะครับพอมันแตกยอดอ่อนแมลงก็จะมาทันทีโดยเฉพาะพวกเพลี้ยไฟอะไรแดงเพลี้ยอ่อนต่างๆนะครับฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่เราจะต้องระวังก็คือ แมลงแล้วเราต้องดูว่าเราปลูกพืชอะไร นะครับโดยเฉพาะพี่น้องที่ทำนา นะครับหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จก็จะปลูกพริกปลูกมะเขือปลูกแตง นะครับเป็นอาชีพหลังนา
ค่ะ
นะครับเขาเรียกว่าพืชหลังนานะครับทีนี้พอปลูกพริกปลูกมะเขือปลูกแตง นะครับพอมันเริ่มโตขึ้นมาเราก็ไปสังเกตดูใบมันจะเริ่มหงิกจะงอนะครับเพราะอะไรนะครับก็เพราะว่าแมลงมากับลมลมพามานะครับลมพามาเยอะมากนะครับบางที่เนี่ยนะครับโดยเฉพาะคนที่ปลูกแตงโมนะฮะหลายคนชอบปลูกแตงโมหลังนานะครับปรากฏว่ามันออกยอดมาได้แค่ สามสี่ ข้อยอดมันก็หงิกไปแล้วใบก็ใบใบก็หงิกนะฮะม้วนงอแล้วยอดมันจะตั้งขึ้นนะครับถ้าภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าโรคไอ้โต้งนะครับก็คือมันคล้ายๆโต้งจากโก่งคอขันอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วหลังจากนั้นมันจะไม่โตต่อนะครับมันมีสี่ห้าข้อแล้วมันไม่โตต่อมันจะออกลูกได้ยังไงนะครับมันก็ออกลูกไม่ได้นะครับนั้นสิ่งที่ควรระวังที่สุดก็คือแมลงที่มากับลมนะครับผมเคยตั้งข้อสังเกตให้เกษตรกรว่าสิ่งที่เราจะเห็นได้ว่าแมลงมาหรือยังคือถ้าวันไหนเราเห็นแมลงปอบิน
ค่ะ
นะครับแมลงปอมาบินในในที่ที่เราทำเกษตรไม่ว่าจะเป็นสวนเป็นไร่เป็นนาก็ตามเห็นแมลงปอบินเต็มเลยอันนั้นคือแมลงมากับลมแล้วครับ แมงปอมันมาบินกินแมลงครับ นะครับมันไม่ได้มาบินเล่นบินสนุกสนานไม่ใช่นะมันมาบินกินแมลงอ้าวแล้วทำไมเราไม่เห็นก็ตาเรามันแย่แล้วเนาะนะครับแต่แมงปอตามันโตนะมันก็เห็นแมลงนะครับฉะนั้นเนี่ย อันนั้นคือเครื่องเตือนภัยพอเห็นแมงปอบินถ้าท่านปลูกอะไรอยู่แมลงมาแล้วครับนะครับนั้นท่านก็ต้องรีบฉีดยาป้องกันเอาไว้นะครับแล้วพอแมลงช่วงเนี้ยนะครับหลังจากที่มันอดจากหน้าฝนมาเนี่ยตอนนี้มันกำลังหิวนะครับพอมันมาเจอพืชของท่านก็เป็นที่โอชะของมันนะนะมันก็จะลุมกินอย่างต่อเนื่องนะครับมันช่วงรอยต่อฤดูเนี่ยนะก็จะจะมีแมลงค่อนข้างเยอะ
อืม ค่ะ
นะครับแล้วลมก็จะพัดแรงนะครับอย่างวันนี้ที่พิมายเนี่ย ลมพัดตั้งแต่เช้ามืดเลยนะนะครับ
ค่ะ
อันนี้ผมก็ให้คนงานไปฉีดป้องกันเพลี้ยไฟไปแล้ว นะครับเพราะว่าเพลี้ยไฟมาแน่เลย ในสวนนะอาจจะมีมะนาวหลายต้นที่กำลังแตกยอดอ่อนพร้อมดอกตอนนี้นะฮะเพราะว่าเป็นช่วงทำนอกฤดู นะครับถ้าเพลี้ยไฟลงไปกินยอดกินดอก
ค่ะ
ลูกก็จะเสียหายนะครับงั้นเราไม่รอจนกระทั่งไปเจอนะฮะคือเราเห็นลมพัดกลับทิศและแมงปอบิน เราก็ให้คนงานรีบเอายาไปฉีดอะ นะครับอ่าแต่ถ้าท่านปลูกไม่เยอะท่านก็อาจจะใช้พวกชีวภาพเป็นพวกบอระเพ็ดยาสูบอะไรก็ได้แต่ของผมปลูกเยอะนะครับผมก็ใช้พวกบอระเพ็ดยาสูบเนี่ยแล้วก็ผสมสารเคมีร่วมไปด้วยหน่อยนึงนะครับเพราะว่ามันจะมีฤทธิ์อยู่ได้
ค่ะ
เจ็ดถึงสิบห้า วัน นะครับที่จะช่วยป้องกันแมลงนะครับแต่ถ้าท่านเอาเน้นแต่บอระเพ็ดยาสูบก็จะอยู่ได้แค่ สามถึงห้า วัน นะครับแล้วเราต้องฉีดบ่อยเกินไปนะครับงานอื่นก็ไม่ได้ทำค่าแรงก็แพงอย่างนี้นะฮะงั้นช่วงเนี้ยท่านต้องหมั่นสังเกตนะฮะว่าท่านปลูกอะไรอยู่ นะครับพืชที่ท่านปลูกเนี่ยแตกยอดไหม นะครับถ้าแตกยอดสิ่งที่จะต้องเตรียมก็คือเพี้ยไฟเพี้ยอ่อนเพี้ยดำมาแน่นอนครับลมพัดอย่างนี้ด้วยละมาแน่นอนเลยนะครับเอาแต่ของเราไม่ได้แตกยอดนะตอนเนี้ยของเราเป็นใบแก่นะครับไรครับนะไรนี่กินได้ทั้งอ่อนทั้งแก่นะแต่นิยมของแก่มากกว่านะครับ
ค่ะ
อ่านะฮะฉะนั้นเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าเอาไม่แตกใบอ่อนไม่ใช่แปลว่าไม่มีแมลงนะครับถ้าท่านสังเกตดูเนาะอ่าอย่างมะมะนาวก็ได้ ถ้าใบมันเนี่ยอ่าหน้าใบเนี่ยปรากฏว่ามันจืดสีมันซีดไป นะครับ
ค่ะ
นั่นนะฮะอ่านั่นก็คือไรไปดูดกินน้ำเลี้ยงนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยมันจะมีไรสนิมนะครับไรสนิมเนี่ยมันส่งผลยังไงบ้างหนึ่งก็คือส่งผลทำให้สีเขียวของใบเนี่ยลดน้อยลงการสังเคราะห์แสงน้อยลง สองถ้ามันไปดูดกินที่ผลบริเวณผลนะฮะโดยเฉพาะมะนาวถ้าเราเคยสังเกตดีๆเนี่ยถ้ามันลงเยอะๆเนี่ยมันจะเปลี่ยนสีผิวของมะนาวจากสีเขียวเป็นสีน้ำตาล นะครับหลายคนเอาลูกมะนาวที่เป็นสีน้ำตาลมาให้ผมดูผมก็บอกเอาก็ดีแล้วนี่ปลูกมะนาวแล้วได้ละมุดนะครับ มันไม่ดีนะเพราะว่ามันไม่โตต่อแล้วมันขายไม่ได้ นะครับดังนั้นเนี่ยปัญหาก็คือถ้าใครมานะครับท่านก็อาจจะฉีดพวกสารพวกกำมะถันก็ได้นะครับหรือสารเคมีที่ลงด้วยพวกไม้ไม้นะครับ ไม้แปลว่าอะไรนะครับก็จะช่วยป้องกันพวกแมลงพวกนี้ได้นะครับ มันเราต้องคอยหมั่นสำรวจแปลงแล้วก็เรียนรู้ถึง ฤดูกาลนะครับคอยสังเกตถึงสภาพความเปลี่ยนแปลงของอากาศ นะครับว่าตอนเนี้ยลมพัดหวนไปหวนมาเนี่ยแมลงมากับลม นะครับนั้นสิ่งที่เราจะต้องป้องกันก็คือเราปลูกพืชอะไรไว้และมันอยู่ในระยะไหนเราจะป้องกันยังไงนะครับรักษายังไงเพื่อไม่ให้ผลผลิตเราเสียหายนะฮะไม่ใช่รอจนมันลงเต็มสวนแล้วก็เอายาไปฉีดนะฮะอันนั้นมันเสียหายไปแล้วนะครับมันก็คงเอาคืนไม่ได้นะครับนั้นหลายคนบอกเนี่ยมะนาวเนี่ยผิวมันเสียไปแล้วทำไงดีนะเอายาอะไรฉีด ฉีดก็ไม่หายนะครับมันเสียแล้วอ่ะมันเสียแล้วก็คือเสียเลยนะครับดังนั้นมีทางเดียวก็คือป้องกันไม่ใช่รักษา นะครับนั้นท่านก็จะต้องคอยระวังนะฮะในเรื่องของผลผลิตนะครับสมมติว่าท่านปลูกพวกไม้ผลอยู่ไม่ว่าจะเป็นส้มนะครับเป็นส้มโอต่างๆเนี่ยถ้าลมพัดหัวอย่างนี้เนี่ยก็มีผลทั้งนั้นนะฮะก็คือแมลงก็จะมาเกาะกินที่ผลผิวเปลือกของผลไม้ที่ท่านปลูกนะครับก็จะทำให้ผิวไม่สวยหรือเสียหายไปหรือไม่โตต่อนะครับนั้นเนี่ย เราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าเราปลูกพืชอะไรและอยู่ในระยะไหนแล้วสภาพอากาศเป็นยังไง นะครับต้องเรียนรู้แล้วก็พยายามป้องกันนะครับดีกว่ารักษาครับครับผม
ใช่ค่ะอาจารย์ก็ดีกว่ารักษาจริงๆเลยนะคะเราก็ต้องเตรียมพร้อมกับสภาพดินฟ้าอากาศด้วยเหมือนกันนะคะอาจารย์ ฝนก็ต้องเตรียมรับมือนะคะอาจารย์แล้วก็
อ่า อ่า
ทิศทางลมด้วย <laughs> ทำการเกษตร
อ่าช่วงรอยต่อฤดูเนี่ยนะแมลงจะเยอะมากนะครับ
ค่ะ
นะครับอย่างหมดฝนเข้าหนาวหรืออย่างหมดหนาวเข้าร้อนอย่างเงี้ยนะครับอ่าช่วงเดือนอ่ากุมภามีนานะหมดหมดหนาวจะเข้าร้อนเนี่ยนะแมลงบางชนิดเนี่ยช่วงหนาวมันไม่ออกหากินนะแต่แมลงบางชนิดออกอยู่นะฮะดังนั้นพอแมลงบางชนิดที่ช่วงหนาวไม่ออกหากินพออากาศเริ่มอุ่นขึ้นก็เรียกฤดูใบไม้ผลิ
ค่ะ
นะครับอ้าวทีนี้แหละ ออกออกมาอาละวาดเต็มที่นะครับดังนั้นเราก็ต้องดูด้วยนะช่วงรอยต่อฤดูเนี่ยต้องหมั่นสังเกตนะว่าเอ๊ะเราปลูกพืชอะไรอยู่แล้วแมลงชนิดไหนจะมานะครับเราจะได้ป้องกันพันธุ์ผลผลิตจะได้ไม่เสียหายครับครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะช่วงแตกใบอ่อนนะคะอาจารย์แมลงก็ชอบเหมือนกันแหละ <laughs> นะคะ
อ่าใช่ใช่นะครับ
เป็นอาหารของเขานะคะช่วงที่เขาเอ่อพักพักตัวนะคะพักเรียกว่าพักพักผ่อนนะคะอาจารย์
นะ อ่า
จำศีลอ่าช่วงฝน
อ่าโดยเฉพาะคนที่ปลูกพืชเป็นพวกไม้เลื้อยนะฮะ
ค่ะ
อ่าไม้เลื้อยเนี่ยอย่างเช่นพวกผู้ที่ปลูกแตง ปลูกอ่าแตงโมนะฮะแตงกวาแตงร้านหรือกระทั่งถั่วฝักยาว นะครับโอ้โหช่วงนี้เป็นช่วงที่โปรดปรานมากของแมลง นะครับฉะนั้นท่านต้องคอยสังเกตนะฮะในถั่วฝักยาวก็จะมีปัญหาเรื่องเพลี้ยอ่อนเพลี้ยดำนะไปสังเกตดูเนาะโอ้โหมีตัวอะไรดำๆเกาะเต็มเลยแล้วแถมมียางเหนียวๆอีกนะฮะอันนั้นก็ใช่เลยนะครับนะฮะพืชตระกูลแตงทั้งหลายใบจะหงิกจะงอนะครับแล้วก็ไม่โตต่อนะครับนั้นต้องระวังให้ดีนะพืชที่เป็นไม้เลื้อยแตกยอดเนี่ยช่วงเนี้ยโอ้โหต้องระวังมากเลยนะครับไม่งั้นจะเสียหายนะครับครับผม
ค่ะ พอเริ่มเกิดขึ้นเราสังเกตนะคะอาจารย์พอเริ่มเกิดขึ้นสัก ต้นสองต้นอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องรีบและนะคะที่จะ ทำ สารชีวภาพอย่างที่อาจารย์บอกนะสะเดาบอระเพ็ดยาสูบใช่ไหมคะอาจารย์ ป้องกันเอาไว้นะคะ
คือป้องกันไว้ก่อนเลยนะครับ
อืม
แล้วก็หมั่นสำรวจแปลงอยู่เรื่อยๆนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
อืม
บางคนเขาก็บอกว่าในเมื่อแมลงมากับลมเนี่ย เราสามารถป้องกันไม่ให้แมลงเข้ามาในแปลงเราได้ไหม นะครับมันก็ได้บ้างนะฮะไม่ใช่ไม่ได้นะฮะในโบราณเนี่ยก็จะปลูกไม้บังลมไว้รอบแปลง
อืม
นะครับไม้บังลมเนี่ยก็จะช่วยทำให้แมลงที่มากับลมเนี่ยบางปะทะกับไม้บังลมของเราแล้วก็ไม่เข้ามาในแปลงนะครับ
ค่ะ อ่า
อ้าวพอของเราไม่มีไม้บังลมเลยทำยังไงนะครับอ่าผมเคยไปช่วยเกษตรกร
ค่ะ
อ่ารายหนึ่งนะครับเขาปลูกอ่าถั่วฝักยาวอินทรีย์ นะครับถั่วฝักยาวอินทรีย์ก็คือไม่ใช้สารเคมีสังเคราะห์ที่เป็นพิษ
ค่ะค่ะ
นะครับแต่เขาไม่มีไม้บังลม นะครับผมก็บอกว่าอ่าเอาสแลนก็ได้ นะครับเอาสแลนเนี่ยแล้วก็กางกางอ่าให้รอบแปลงเลยนะครับเพราะว่าเขามีสแลนอยู่เยอะนะครับ แล้วถ้า อ่าเป็นสแลนเนี่ยถ้าเรากางได้สองชั้นตั้งแต่พื้นยนเลยพืชที่เราปลูกเนี่ยพอแมลงมาปะทะอ้าวผมว่ามันผ่านสแลนชั้นแรกมาได้มันก็มาปะทะกับชั้นที่สองไอ้แรงส่งมันก็จะน้อยลงยังไงมันก็ผ่านสแลนสองชั้นไม่ได้นะครับแล้วส่วนใหญ่ก็จะตกตั้งแต่ชั้นแรกแล้วมันก็จะตกอยู่นอกแปลงนะครับอ่ะหลังจากมันตกแล้วมันบินต่อไม่ได้หรือมันบินบินเข้ามาในแปลงเรายากนะมันจะต้องมีตัวส่งนะครับในเมื่อมันตกแล้วเนี่ยมันไม่มีตัวส่งแล้วนะครับมันก็มาไม่ได้นะอันนี้ก็จะช่วยป้องกันแมลงได้ระดับหนึ่งครับครับผม
อืม อืมใช่ค่ะอาจารย์ค่ะอ่าป้องกันกันลมไว้นะ จะได้กันแมลงได้ด้วยนะคะ
ครับครับทำแนวกันลมครับผมครับผม
อาจแนวกันลมถ้าใครมีไม้บังลมก็แมลงก็จะได้ปะทะกับไม้กันลมก่อนอาจจะอาจจะแวะไปกิน
ครับ
ไม้กันลมก่อนนะคะ
อ่า อ่า
ได้ไม่มากินพืชผลของเราค่ะอ่าเป็น
ครับผม หลายคนก็จะปลูกเป็นสะเดาเป็นไม้บังลม นะครับเพราะสะเดาเนี่ยแมลงก็จะไม่ชอบอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับอ่าแล้วก็จะได้ผลพลอยได้จากการขายดอกสะเดาด้วย
ค่ะ อ่า
นะครับก็โอเคครับผม
ใช่ อืม
อ่า
อ่ะมากินสะเดามามาถึงสะเดาปุ๊บแล้วก็บอกว่าเอ๊ะ แปลงนี้ไม่น่ากินแล้วอาจจะไม่อร่อย <laughs> แมลงอาจจะหนีไปนะคะอาจารย์
ครับ ครับผมครับผม
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นแนวคิดที่นำมาฝากกันนะคะแล้วก็เตือนพี่น้องเกษตรกรด้วยสำหรับแมลงที่มากับลมหนาวนะคะช่วงนี้นะคะป้องกันระมัดระวังกันนิดนึงแล้วกันนะคะวันนี้ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ทองธรรมดาเป็นอย่างสูงค่ะมาให้ความรู้กับเรานะคะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะโอกาสหน้าเราพูดคุยกันต่อค่ะ
นะคะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
พูดคุยกันได้ใหม่ในรายการคุยกันเก้าโมงทางสถานีวิทยุมก.ติชมแนะนำรายการได้ที่ตู้ปนหนึ่งศูนย์หกห้าปทสเกษตรศาสตร์บางเขนกทมหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์สามแล้วอย่าลืมนัดของเรานะครับ